โอเคครับ สวัสดีครับอาจารย์และเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องภาพตัดกรวยนะครับ ซึ่งหัวข้อที่ผมได้นั่นคือเรื่องวงกลมนะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับ เราต้องมารู้บทนิยามกันก่อนนะครับ ว่าบทนิยามของวงกลมนั่นคืออะไรซึ่งบทนิยามของเรื่องวงกลมนะครับก็คือวงกลมนะครับ คือเซตของทั้งหมดในระนาบที่ห่างจากจุดจุดหนึ่งครับที่ตรึงกับเป็นระยะทางแล้ว จุดที่ตรึงอยู่นะครับกับที่นี้เรียกว่าจุดศูนย์กลางครับหรือจุด center นั่นเองครับของวงกลม ส่วนของเส้นตรงที่มีศูนย์กลางและจุดวงกลมนั้นเป็นจุดปลายเรียกว่ารัศมีครับหรือ radius นั่นเอง radius ของวงกลมนะครับ ซึ่งครับสูตรของมันนั่นก็คือ สูตรแรกก่อนนะครับก็คือวงเล็บ x ลบ h กำลังสองนะครับ บวกกับ y ลบ k กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองครับ ซึ่งจุดศูนย์กลางนะครับ ก็คือนี่ครับ h หรือ k นะครับรัศมีคือ r หน่วย แล้วก็จะมีอีกสมการหนึ่งเช่นเดียวกันนั่นคือครับ x กำลังสองลบ y กำลังสองบวก dx บวก e y บวก f เท่ากับ0นั่นเองครับ ซึ่งจุดศูนย์กลางของสมการนี้นั่นก็คือครับ d ลบ d ส่วน2หรือลบ e ส่วน2นั่นเองนะครับ ซึ่งรัศมีหาได้นั่นคือ root d กำลังสองส่วน4บวกด้วย e ส่วน4ลบ f นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นสมการนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นจุดศูนย์กลาง ก็จะใช้เป็น h หรือ k หรือรัศมี r หน่วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสมการ x กำลังสอง y กำลังสองบวก dx บวก ey บวก f เท่ากับ0ก็จะใช้เป็นจุดศูนย์กลางอันนี้นะครับ เพื่อนๆน้องๆนะครับ ทีนี้ครับถ้าเกิดเราได้สมการนี้ เราก็สามารถแปลงไปเป็นสมการข้างบนได้เหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งต่ออย่างนี้ผมก็จะมอบให้เพื่อนไปทำการสอนแล้วยกตัวอย่างให้เพื่อนๆอาจารย์ดูแล้วนะครับขอบคุณครับ
ตัวอย่างแรกนะคะ คือจงเขียนความสัมพันธ์ที่มีกราฟเป็นวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด-3 -5 และวงกลมนี้สัมผัสแกน x ซึ่ง-3 -5เนี่ยเป็นจุด HK เราจะได้ r หรือรัศมีเท่ากับ 5 หน่วย ซึ่งจากสมการวงกลมนะคะ คือวงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวกวงเล็บ y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ5เท่ากับ r กำลังสองดังนั้นเราจะได้ความสัมพันธ์ของกราฟวงกลมนี้คือวงเล็บ x บวก3ทั้งหมดยกกำลังสองบวกวงเล็บ y บวก5ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ5กำลังสองค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ จงเขียนความสัมพันธ์ที่มีกราฟเป็นวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด5 -3 และวงกลมนี้สัมผัสแกน y ซึ่งเราก็จะได้รัศมีเท่ากับ 5 หน่วย แล้วก็จุด HK เท่ากับ5 -3 ดังนั้นเราจะได้ความสัมพันธ์ของกราฟวงกลมนี้คือวงเล็บ x ลบ5ทั้งหมดยกกำลังสองบวกวงเล็บ y บวก3ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ5กำลังสองค่ะ ตัวอย่างที่3นะคะ จงเขียนความสัมพันธ์ซึ่งมีกราฟเป็นวงกลมที่สัมผัสแกน x ที่จุด3 0ที่มีรัศมี 5 หน่วย ซึ่งอันนี้เราก็จะได้จุดศูนย์กลางของวงกลมเนี่ย2จุดก็คือมีจุด3 5แล้วก็จุด3แล้วก็-5นะคะ ซึ่งจุด3 5เนี่ยเราก็จะได้ความสัมพันธ์คือวงเล็บ x ลบ3ทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับวงเล็บ y ลบ5ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ5กำลังสองแล้วก็จุดที่2คือ3 -5เราก็จะได้ความสัมพันธ์คือวงเล็บ x ลบ3ทั้งหมดยกกำลังสองบวกวงเล็บ y บวก5ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ5กำลังสอง ตัวอย่างที่ 4 นะคะ จงเขียนความสัมพันธ์ซึ่งมีกราฟเป็นวงกลมสัมผัสแกน y ที่จุด0ลบ3และวงกลมนี้มีรัศมียาว 4 หน่วย ซึ่งเราก็ได้จุดศูนย์กลางของวงกลมเนี่ย2จุด จุดแรกก็คือลบ4ลบ3จุดที่ 2 คือ 4 และลบ3จุดลบ4ลบ3เนี่ยเราก็จะได้ความสัมพันธ์คือวงเล็บ x บวก4ทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับวงเล็บ y บวก3ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ4กำลังสองส่วนจุดที่ 2 คือ 4 และลบ3เราก็จะได้ความสัมพันธ์คือวงเล็บ x ลบ4ทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับวงเล็บ y บวก3ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ4กำลังสองค่ะ ตัวอย่างที่ 5 นะคะ จงเขียนสมการกราฟวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด0 0และวงกลมนี้ผ่านจุดลบ3ลบ4ซึ่งขั้นแรกเราก็จะมาหารัศมีก่อน โดยใช้สูตร การหาระยะระหว่างจุด ซึ่งก็จะได้รูทวงเล็บลบ3บวก0ทั้งหมดยกกำลังสองบวกวงเล็บ4บวก0ทั้งหมดยกกำลังสองดังนั้นเราก็ได้รัศมีเท่ากับ5แล้วก็ได้จุด HK เท่ากับ0 0ซึ่งจากสมการวงกลม ซึ่งก็คือ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวก y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ r กำลังสองเราก็จะได้วงเล็บ x ลบ0ทั้งหมดยกกำลังสองบวกวงเล็บ y ลบ0ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ5กำลังสองดังนั้นสมการกราฟวงกลมนี้นั่นก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ5กำลังสองค่ะ
ทีนี้เพื่อนๆได้ดูแบบเป็นตัวอย่างไปแล้วครับ ทีนี้เราก็จะไปทำแบบทักษะหรือโจทย์กันนะครับ ซึ่งผมนั้นได้ยกตัวอย่างมาในแบบฝึกหัดประมาณแบบฝึกหัดนะครับ หน้าที่ 258นะก็คือแบบฝึกหัด 3.2.1 นะครับ นั่นก็คือข้อ 1 กับข้อ 5 ซึ่งหน้าที่นี้ผมให้พี่ต้านะครับ เป็นคนทำแล้วเรียบร้อย ตอนนี้เราไปรับชมกันได้เลยนะครับ
วงกลมหนึ่งมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดลบ3 2และผ่านจุด7 4จงหาความยาวของรัศมีของวงกลมนี้ ซึ่งการหารัศมีของวงกลม หาได้จากระยะระหว่างจุดจากสูตร p1 p2 เท่ากับรูทวงเล็บ x 1ลบ x 2ทั้งหมดยกกำลังสองบวก y 1ลบ y 2ทั้งหมดยกกำลังสองซึ่งจะได้ r เท่ากับรูทวงเล็บลบ3ลบ7ทั้งหมดยกกำลังสองบวกวงเล็บ2ลบ4ทั้งหมดยกกำลังสองซึ่งจะได้ r เท่ากับรูท104หรือ2รูท26ดังนั้น ความยาวของรัศมีของวงกลมนี้มีค่าเท่ากับรูท104หน่วยหรือ2รูท26หน่วย จงเขียนสมการวงกลม x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก 2x ลบ 6y ลบ54เท่ากับ0ให้อยู่ในรูปแบบมาตรฐาน และจงอธิบายว่าต้องเลื่อนวงกลมที่มีรัศมียาวเท่ากับรัศมีของวงกลมที่กำหนดให้ และมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิดอย่างไร จึงจะได้วงกลมที่กำหนดให้ข้างต้น รูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลมคือวงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวกวงเล็บ y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง ซึ่งโจทย์ให้มาคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก 2x ลบ 6y ลบ 54 เท่ากับ 0 เราก็จะมาจัดรูปใหม่ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก 2x บวก 1กำลังสองบวก y กำลังสองลบ 6x บวกลบ 3 ทั้งหมดยกกำลังสองลบ 54 ลบ 1 ลบ 9 เท่ากับ 0 ก็จะได้เท่ากับ x กำลังสองบวก 2x บวก 1 บวก y กำลังสองลบ 6y บวก 9 ลบ 64 เท่ากับ 0 แล้วก็มาจัดรูปใหม่ก็จะได้เป็นวงเล็บ x บวก 1 ทั้งหมดยกกำลังสองบวก y ลบ 3 ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ 64 แล้วมาจัดรูปให้อยู่ในรูปแบบมาตรฐานของสมการวงกลม ก็จะได้วงเล็บ x บวก 1 ทั้งหมดยกกำลังสองบวกวงเล็บ y ลบ 3 ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ 8กำลังสอง แสดงว่าจุดศูนย์กลางของวงกลมนี้คือจุดลบ 1 3 และมีความยาวรัศมีคือ 8 ซึ่งหนูก็จะให้จุดศูนย์กลางวงกลมคือจุด 0 0 ดังนั้นจะต้องเลื่อนไปทางซ้ายมือ 1 หน่วย และเลื่อนขึ้นไป 3 หน่วย เพื่อที่จะได้วงกลมเหมือนที่โจทย์กำหนดให้
But believe me, you're everything that just makes my world complete. And my love is clear, the only thing that I'll ever see. All I ever need, baby, you're amazing. You're my angel, come and save me.